สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็เจอกันที่แปลงแหนแดงนะคะ วันนี้เก๋ก็จะพาพี่น้องมาดู บ่อแหนแดงเป็นบ่อพลาสติกค่ะวันนี้จะพาปลูกแหนแดงนะคะเราจะเลี้ยงแหนแดงในบ่อพลาสติก มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านนะคะถามมาว่า การปลูกนี่ต้องทำยังไงบ้างนะคะ อของเราก็คือปลูกในบ่อพลาสติกแบบนี้นะคะ ทำเป็นบ่อ ตัวนี้คือยังไม่ได้ลงพลาสติกนะคะก็จะทำเป็นเป็นล็อกแบบนี้ตามขนาดความกว้างของพลาสติกนะคะพลาสติกของเราใช้ผืนเดียวนะคะไม่ได้ต่อ ก็ตัวนี้อยู่ที่สี่เมตรราคาอยู่ร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะคะ ขนาด ยาวสี่เมตรค่ะ แล้วก็กว้างสามเมตรนิดๆนะคะประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนนะคะก็แค่ทำเป็นบ่อ ความลึกก็ประมาณหนึ่งฟุตนะคะแต่ตัวนี้คือคือไม่ไม่ถึงค่ะพี่น้องประมาณครึ่งครึ่งฟุต ถ้าจะให้ดีนะคะความสูงประมาณหนึ่งฟุตจะพอดีของเก๋คือพื้นที่มันมันไม่โอเคนะคะมันเป็น มันไม่ค่อยมีดินเพราะว่ามันเป็นแปลงผักเก่านะคะ เป็นแปลงผักเก่าทีนี้การขุดหลุมมันมัน มันขุดยากก็เลยได้แค่ประมาณ หกสิบหกสิบเซนนะคะเจ็ดสิบเซนนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเลี้ยงได้นะคะขั้นตอนก็คือเราจะเอาดินนะคะ เราจะเอาดินและปุ๋ยคอกลงรองพื้นนะคะ ตอนนี้คือเก๋ได้หมักไว้หนึ่งคืนแล้ว นะคะดินกับปุ๋ยคอกลง ความหนาของดินก็จะประมาณ สองข้อมือนะคะ สองข้อมือ พอดีเก๋ไม่ได้ทำขั้นตอนไว้ให้ดูนะคะไม่ อ่าพอพี่น้อง ทักมาถามก็เลยก็เลยมามาทำทีหลังค่ะทำคลิปทีหลังนะคะนี่ค่ะเป็นดินอะไรก็ได้นะคะดินร่วน ดินร่วนดินเหนียวได้หมดนะคะก็ลงปุ๋ยคอก ตอนนี้ก็คือเก๋หมักไว้หนึ่งคืนเรียบร้อยนะคะให้ปุ๋ยคอกมันมันจมน้ำเพราะว่าเมื่อวานมันยังลอยอยู่นะคะ มันยังลอยแบบนี้อยู่ นี่ค่ะ แล้วก็ ขยี้ให้มันนะนี่ เก็บเศษออกให้หมดค่ะพี่น้อง ตัวนี้คือ หมักไว้หนึ่งคืนเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็จะลงลงแหนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการลงแหนกันนะคะ ง่ายๆนะคะไม่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง อ่ะปลูกแหนแดงไม่ต้องใส่ปุ๋ยแต่เราใส่แค่ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยเคมีไม่ต้องใส่ค่ะ ถ้ามีมูลไส้เดือนก็ใส่มูลไส้เดือนจะจะสวยนะคะ หรือว่าน้ำน้ำฉี่ของไส้เดือนนี่ค่ะ มูลไส้เดือนจะสวยมากสำหรับแหนแดงนะคะ อันนี้เราลงปุ๋ยคอกแทนปุ๋ยขี้วัวนะคะเรามีขี้วัว เราก็ใส่ขี้วัวค่ะ นี่นะคะเก็บเศษออกให้หมด ง่ายๆนะคะทำบ่อ แล้วก็ลงรองพื้นด้วยดินผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยไส้เดือนอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ แล้วจากนั้นก็ นำต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์แหนที่เราจะเอามาลงนี่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็เอาลง อันนี้น้ำหมักไว้หนึ่งคืนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตีตีตีนะคะตีให้มันแตก นี่ค่ะ ตีให้ต้นพันธุ์กันแตกนะคะอย่างเช่นมันจะเป็นแบบนี้ เราจะตีให้มันแตกแบ่งครึ่งออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้มันขาดออกจากกัน แบบนี้มันจะขยายเยอะนะคะมันจะขยายเยอะขยายเร็ว แล้วก็ตีตีตีออกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะตัวไหนที่มันซ้อนกัน ก็ให้มันกระจายออก นี่ค่ะ เราก็จะปล่อย ปล่อยลงไปประมาณ อ่า เศษหนึ่ง ส่วนสี่นะคะ พื้นที่สี่ส่วนเราจะปล่อยแหนแดงแค่หนึ่งส่วนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ หรือหนึ่งส่วนสามก็ได้ค่ะพี่น้อง แบ่งเป็นสามส่วนแล้วก็ถ้าถ้ามีต้นพันธุ์เยอะๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ของเกเองนะคะ เกก็จะใส่เยอะหน่อย มันก็จะเต็มบ่อเร็ว นี่ค่ะ ต้นพันธุ์ตัวนี้เก๋ปลูกในกระมังนะคะ มันจะตั้งอยู่ในร่มมันจะเขียวดีนะคะ มันจะเขียวทีนี้พี่น้องถามว่ามันต้อง อ่าบังแดดอะไรไหม ถ้าบังแดดนิดหน่อยจะโอเคนะคะมันจะเขียวเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเอาเปรียบเทียบให้ดูค่ะพี่น้อง อ่ะตัวนี้คือท่อนพันธุ์ที่มันอยู่ในร่ม ในร่มเก๋ปลูกในกระมังแล้ว เอาไว้ใต้ร่มต้นไม้นะคะมันก็เขียวพี่น้องมาดูทางฝั่งนี้จะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะ ตัวนี้คือเป็นบ่อที่เก๋ตักจำหน่ายนะคะตักเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ด เลี้ยงห่านแล้วก็เลี้ยงปลาไปแล้วนะคะ มันจะเป็นแดงๆเพราะว่า มัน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 อยู่ในแดดค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะสี สีจะต่างกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องดูนะคะ เห็นไหมคะสีจะต่างกันนะคะ อันนี้อันนี้ตัวนี้อยู่ในร่มถ้ามีร่มนิดหน่อยใช้ผ้ากรองแสงจะจะเป็นการดีนะคะแต่ตัวนี้นี่ที่มันแดงๆนี่ไม่ใช่เพราะว่าอยู่ในแดดอย่างเดียวก็คือตัวนี้บ่อตัวนี้คือเป็นผ้าสองข้อเสียของการต่อต่อพลาสติกนะคะเป็นเป็นพลาสติกสองผืนมันไม่ใช่ผืนเดียวเหมือนตัวนี้และทีนี้มันเก็บน้ำไม่อยู่ค่ะพี่น้อง พอมันเก็บน้ำไม่อยู่ อ่าตัว แร่ธาตุนะคะที่อยู่ในดินตัวนี้ น้ำปุ๋ยน้ำอะไรมันซึมหนีค่ะพี่น้องมันซึมหนีทำให้แหน ทำให้แหนนี่ ไม่ได้รับสารอาหารนะคะมันมันก็เลยเป็นต้นแดงๆนะคะ สารอาหารไม่เพียงพอค่ะ นี่นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือเราเติม เราเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยด้วยนะคะ อ่าในในบ่อที่ไม่ต้องเติมน้ำเราก็ต้องเติมปุ๋ยนะคะพี่น้องเราตักออกพอเริ่มเห็นเป็นเป็นสีออก สีเข้มเข้มหน่อยสีส้มสีอะไร ก็ให้พี่น้องนี้เติมปุ๋ยคอกลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับขั้นตอนนี่ค่ะ ง่ายนะคะพี่น้องค่ะ ขั้นตอนการปลูกแค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เต็มบ่อนะคะตักขายแล้วก็ตักเลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ดได้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะเก๋ก็จะไปปล่อยบ่อโน้นอีกอันนึงนะคะตอนนี้ก็กำลังเริ่มขยายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตอนนี้ท่อนพันธุ์ขายดีนะคะเพราะว่าเขาเอาไปเลี้ยงวัวค่ะพี่น้อง มันเลี้ยงวัวได้คนก็สนใจเยอะนะคะเป็นแนวทางการปฏิบัติใหม่ นี่ค่ะ โอเคนะคะพี่น้องคะวันนี้ค่ะก็ฝากเล็กๆน้อยๆไว้นะคะ ในการปลูกแหนแดงของเก๋คือปลูก อ่าแบบไม่ต้อง คุมแสงนะคะ ก็กลางกลางแจ้งเลยนะคะพี่น้องก็ถ้าแนะถ้าจะให้ดีก็แนะนำเป็น อ่ามุงผ้าสแลมนิดหน่อยจะสีสวยนะคะใบจะสวย นี่ค่ะใบจะเขียวแบบนี้เลยนะคะ โอเควันนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศวัวกินแล้วก็เป็ด เลี้ยงเป็ด เลี้ยงวัวมาให้ดูค่ะ อ่าได้ผลนะคะช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะนะคะในช่วงที่ไม่มีหญ้าก็กินแหนแดงกับ กับฟางทั้งวัน กินสามมื้อนะคะแหนแดงแค่ครึ่งกิโลวัวก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วค่ะไม่ต้องเสริมอะไรอีกนะคะ เป็ดก็กินดีค่ะทั้งตัวเล็กตัวโตค่ะเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ